ไอติมไอติมไอติม
โอ้โหนี่เด็กดีใจนะครับรถไอติมมาอีกแล้ว
ไอติม
นี่ครับขนาดเรียนออนไลน์อยู่นะโอ้โหยังวิ่งแจ้นออกมาเลยนะครับโอ้ โหดูเพื่อนๆโอ้โหดูโอ้โหเย็นชื่นใจนะ โอ้โหนี่ครับกินไอติมตอนเที่ยงๆนะ โอ้โห
มินินฟินเฟอร์
มินิน มินินรถไอติมมายังไงยังไง
ปีนไปหาตังก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่เดี๋ยวเราไปดักหน้าบ้านไป
มินินฟินเฟอร์
เดี๋ยวรอเขามารอเขามา เขาไปหลังบ้านแล้วเดี๋ยวรอเขามารอเขามา เดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขาวนมาอีกทีนึง โหดีใจดีใจดีใจ เด็กดีใจนะรถไอติมมาโอ้โหนี่วิ่งไปขอตังค์คุณยายแล้วนะครับ โอ้ดีใจดีใจ
ดักหน้าเรา
เดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขามา นี่ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหม มาเร็วมาเร็วมาเร็วออกมารอออกมารอ
ไอติม
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆเดี๋ยวเขามานี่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 ได้ยินนะนี่เขาได้ยินแล้วนี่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 วิ่งไปนู้นแล้ววิ่งไปทางนู้นแล้ว เดี๋ยวมาดูกัน
ไอติมไอติมไอติม
โอ้โหนี่เด็กดีใจนะครับรถไอติมมาอีกแล้ว
ไอติม
นี่ครับขนาดเรียนออนไลน์อยู่นะโอ้โหยังวิ่งแจ้นออกมาเลยนะครับโอ้ กำลังมาแล้วกำลังมาแล้วใจเย็นๆใจเย็นๆนี่เขากำลังมาแล้ว
เมื่อไหร่จะมาเนี่ย
เดี๋ยวเขาก็วิ่งกลับมาหน้าบ้านมินินเหมือนเดิม คุณยายให้ตังค์มาเท่าไหร่
100
ซื้อกี่แท่งเนี่ย
100แท่ง
100แท่งได้ไงไม่ใช่แท่งละบาทใช่ไหมใช่ไหม นี่ไงมาแล้วมาแล้ว มาอีกแล้วไอติมมาแล้วโอ้ขาประจำ โอ้มินินครับโอ้เอาอะไรเอาอะไรเนาะ ไหน
สวัสดีครับ
ยืนที่ประจำนะครับโอ้โหนี่ เอาอะไรเอาอะไรแล้วสั่งพี่เขาเร็ว ชี้โหอีกแล้วอีกแล้ว นี่ครับ
นี่ครับอีกแค่หนึ่งไม้เอ่ย
เอาอะไรเอาอะไร นี่
มินินฟิน
โอ้โหนี่เลือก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 มินินอยากกินอะไรอ๋อนั่นเหรอ
ได้ครับ
อะไรคาลิปโป้เหรอโอ
โคลาเลมอนห้มดนะครับเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหมครับสองสีนี้
สีไหนครับสีไหน
ได้ครับ
มินินกินอะไรยักษ์คู่เหรอเอ้ยอะไรนะผีเสื้อเหรอผีเสื้อไม่มีนะ มีไหมครับผีเสื้อ
ผีเสื้อไม่มีครับนี่ครับ30
ไม่มี
บาทครับ
เอาพอยังพอยัง
อะไรครับ
นี่ครับเพื่อนๆนี่มินินเขาก็ เรียบร้อยแล้วครับกับไอติมคาลิปโป้รสชาติอะไรมินิน หืมหุ้ยเป็นเยลลี่เหรอเนี่ย ฮะโอ้โหดูเพื่อนๆโอ้โหดู ชื่นใจนะโอ้โห
ให้มือขึ้นมาเลย
น้องต้องบีบใช่ไหมอันนี้มันเป็นออกใหม่เหรอเนี่ย คาลิปโป้นะต้องค่อยๆบีบเนี่ยบีบตรงปลายมันนะ โอ้ย มันเป็นเยลลี่อ่ะมินินเหรอ ผสมเยลลี่ใช่ไหมโอ้โหนี่ออกใหม่นะครับ
มีตรงนี้
อ๋อนี่ครับ เป็นพิงค์คามิคาเซ่นะครับอร่อยไหม
อร่อยครับ
ไหนทำท่าอร่อยนะโอ้ดูเพื่อนๆดูปากดูลิ้นไหนไหนไหนอร่อยนะอร่อยอีกทีดิ โอ้โหโอ้โห เย็นใช่ไหมชื่นใจชื่นใจ โอ้โหนี่คลิปแรกของมินินคือคลิปกินไอติมนะจำได้ปะ
แข็งเลย
ฮะโอ้โหดู ชื่นใจชื่นใจ โอ้โหดูเพื่อนๆโอ้โหดูโอ้ยเย็นชื่นใจนะ โอ้โหนี่ครับกินไอติมตอนเที่ยงๆนะ โอ้โหเป็นไงบ้างครับกับลีลากินไอติมของมินินครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องมินินฟินเฟอร์ด้วยนะครับ วันนี้มินินขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
มินินฟินเฟอร์